โอเค เก็บเจอเห็ด
นี่ก็มีใต้นี้อีกดอกนึงเนี่ย
เหรอ อุ้ย เจอเห็ด เห็ดผึ้งเห็ด
ฮะ
ดูดู อุ้ย ดอกสวยมาก อุ้ย ดูค่ะเห็ด มีอีก วันนั้นเก็บไป5ดอกตรงนี้ มันเพิ่งขึ้นมาอีกดอกนึง โอ้ย ว้าว
อุ้ย
อันนี้
ได้เยอะแน่เลย
อุ้ย ได้หลายดอกอยู่เด้อ นี่ได้
นี่ได้ป่ะ
ถือ ว้าย แอบเนาะ ขโมยออกอ่ะ มีอีกไหมอะ ตรงนี้นำ ตรงนี้นำ ไหนอะ ไปไหนแล้ว เห็ดอันนี้มันออกชอบออกแถวนี้แหละ บางทีมาไม่ทันนะ บางทีนี่ ดอกนี้บานเลย โอ้ย อยู่ดีๆพา คนมาเก็บเห็ดเฉย
ได้เฮ้ย
<laughs> ดูมันปูตรงนี้เลย โอ้ย แห้งเนี่ย ได้หม้อหนึ่งแล้วค่ะ นี่ จบ
ใช่